ครับอาจารย์ ภาคบ่ายๆมื้อนี้ สิพาเจ้าซุปเปอร์เล็กออกไปหาเล่นครับกับบรรยากาศร่มๆครับ คือเก่า อืม เอาเพิ่นเข้าในพเนียดสางเลยเด้อครับเพิ่นนี่ ซุปเปอร์เล็กนี่เป็นลูกผสมมาเลครับ พ่อมาเลแม่มาเลเลยครับนี่ เสียงเล็กครับ อืม เออเอา พาเพิ่นลงทงกันครับ เฮ้ หมูได้สัง อย่างเดียวครับเพิ่นนี่ <laughs> เพิ่มสายจวดครับ อืม เออ ไปไปเดี๋ยวพาออกไปเล่นล่มครับอาจารย์ เออ ครับอาจารย์ มาห่อนไม้แล้วครับบ่ไกลบ้านหรอก <laughs> มาโล่งกลัวๆครับ จักจะไปทางใดครับ ใส่ไปเรื่องต้นหมกหวานี่ครับนี่ นี่ ใส่แล้วก็คันก๊อกก๊อกนี่ล่ะ นี่ครับ ได้ไปเทิงต้นหมากหว้า เอ้าสิมีนกมาบ่ครับ ออกมาเล่นซ้ำคำจักสองชั่วโมง มีนกบ่มีค่อยว่ากันอีกครับ ไม้ก็ดี คึมครับ เทิงคึมเทิงลม เสี้ยนล่องว่าสิออกมาหาอยู่ว่าซั่น เอ้าเดี๋ยวผมจะไปพูนละพูน ไปอยู่พูนละพูน เลาะเทิงป่าอ้อยเขาจะตัดออกพูนละครับ ครับอาจารย์ครับพี่น้อง บ่มีหยังครับ เสี้ยนล่องเพิ่นแปลวนกลงอยู่เด่น ตอนเพิ่นมาฮอดบ่ได้ทาย ก็มีของเสี้ยนล่องใส่ไว้ดอนนี่ก็ มีนกมาสู่ให้พอได้ดีใจอยู่ <laughs> ของผมบ่ลงหรอกครับ บ่มีหยังครับอาจารย์พี่น้องก็สิพากันรวยเมื่อครับกับเสี้ยนล่อง เนาะถ้าเสี้ยนล่องเพิ่นมาอยู่ แปลวนก ก็ออกมาพ่อ นกก็พอได้ <laughs> ร้องเพลง <laughs> คนก็ พอได้ฟังเสียงนกเอา ถ้าเช่นล่องแล้วก็สิพากันรวยเมื่อครับอากาศมืดครึ้มครับ ลมกับหัวก็หยุดคำก็ลมก็เศร้าคือกัน อืมเพิ่นมาแล้วบาด
มีหยัง
บ่ลงเลยบ่
บ่ลง
โอ้ขนาดออกมาสองตัวเพิ่นเด้อครับนกฝึกเพิ่น บ่ลงเลย
บ่ลง
เอา
เหนียวเดี๋ยว
อำลาพาจากพี่น้องตัวหวัดดีครับแล้วก็เมื่อ
นี่ครับ
แห้วครับ
แห้วแห้วครับ
กระตังเล่นช่วงนี้ บ่ได้ดอกพี่น้องแห้วแห้วแห้วเอา ฟังเสียงพิณมวลๆก่อนที่อำลาพาจากกันครับบ้านนี้ เนาะ พุ่นละ เมื่อบ้านทางบ้านโน่นพุ่นละครับ